สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมเองบ่าววาทีพาพี่พาน้องมาลงทุ่งลงทาครับพี่น้องนะครับ มาเปิดราคางัวนะครับผม กลางทุ่งกลางทาครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้สำหรับผู้มักราคาประหยัดนะครับ เอาแบบรุ่นสบายกระเป๋านะครับ อย่าพลาดชมคลิปนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้มีสามคู่แม่ลูกนะครับ กับอีกหนึ่งแม่แยกลูก ลูกกระทบตัวใหญ่ๆนะครับผม หรือผู้ใดนะครับมักลูกผสมบราห์มัน ครับ หรือว่างัวไทยบราห์มันเฮานี่แหละครับพี่น้อง ไซส์น้อยๆนะครับ รุ่นค่าบ่สูงนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งราคานำกันนะครับผม เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับคุณพี่
ผมพ่อสุภาพครับ
นะครับ คุณพี่สุภาพ คุณพ่อสุภาพก็ได้เนาะ
ครับ ผมได้ครับ
นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
094
094
5436
5436
286 ครับ
286 อยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
บ้านหนองสิมนะครับ ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นะครับ มื้อนี้มีจักโตครับ เปิดราคาทั้งเบิด
มีอยู่สามโคมครับ กับแม่แยกลูก เพิ่งผสมใหม่ๆอะครับ
ก็เพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่แรกนะครับ ผม เป็นคู่แม่ลูกนะครับ
ครับ
ดึงไล่ลูกไปหาแม่นะครับ มาเบิ่งคู่ที่แรก ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนะครับ ตัวเมีย ผมลูกเพิ่น
ตัวเมียงามลูก
อันนี้ลูกโคมโตหรือลูกหลอดครับ
หลอดครับ KF68 ครับ
ลูกกาเลต KF68 ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ เกิดเดือนธันวา 64 เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้ KF68 ครับพี่น้องนะครับ อเมริกันบราห์มันร้อยผสม
ครับ
งัวลูกผสม ลูกตัวที่ไหนล่ะครับผม อยู่นำแม่เพิ่น
ลูกตัวที่สองครับ ตัวที่สอง
ลูกที่สอง แม่เป็นขาวโบดเด้อครับพี่น้องนะครับ แม่ประมาณ 130 บวกนะครับ เอาลูกนะครับผมก็ถือว่าดีกว่าแม่อยู่ครับพี่น้อง เบิ่งจากตัวตนโครงสร้างแล้วนะครับผม ดึงเชือกไปจักหน่อยนะครับพี่
ลูกงาม ลูกงาม
เอา เดี๋ยวให้เพิ่นดึงแม่เพิ่นย่างออกไปนะครับ เห็นชัดๆจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ นะครับ เอาเลี้ยงง่ายนะครับ เบิ่งลักษณะการกินหญ้าแล้วยืน
เบิ่งอัน
งามครับพี่น้องนะครับ นี่แหละ คู่แม่ลูกคู่นี้
ครับ
ฟังราคาหน่อยครับพี่ หลายปานใดครับ
55,000 ครับ
50,000 กับอีก 5,000
ครับ
ได้แม่ลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้อง
ลูกงาม นะครับ แต่ว่ามีตำหนิ บอกตำหนินั่นเด้อ
หม่องใดครับผม
นั่นรอสะดือน่ะ บวมจักหน่อย
อ๋อ นี่ครับ นี่ก้อนส่ำหน่วยไข่ครับพี่น้อง
ครับ มันเป็นน้ำ
เป็นถุงน้ำเนาะ
แม่น
นะครับผม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ
เลี้ยงได้อยู่เนาะ บ่มีปัญหา
แม่น บ่มีปัญหาครับ
แม่ทับอีกไหมครับ
บ่ครับ บ่
บ่ทันได้ทับนะครับ ครับผม คู่นี้ 50,000 เท่าไหร่ก็ครับ
55,000 ครับ
55,000 ต่อรองได้พี่น้องนะครับ ครับ ได้ลูกตัวเมียได้ครับ ลูกกาเลต KF68
ต่อรองได้ส่งให้ฟรีครับ
นะครับผม หลายท่านว่า ส่งให้ฟรีนะครับเนาะ
ส่งฟรีครับ
จักกิโลครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศส่งฟรี 55,000ทั่วประเทศส่งฟรีครับ
ครับ
เอาอันนี้นะครับผมลองโทรคุยกับเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับผู้อยู่ไกลอยากจะได้อาจจะมองว่าเพิ่นจะมีรถมาส่งบ่นะครับผม
ครับ ครับบ่ต้องห่วงเรื่องรถครับ
นะครับหรือว่าหลายท่านเลี้ยงอยู่มีลูกผสมประมาณนี้นะครับผมอยากจะใส่ น้ำเชื้อหลอดลูกออกมาจะเป็นจังไดนะครับผมเบิ่งนะครับหรือว่าถือว่าหนีแม่ไปไกลอยู่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้
ครับ ครับ อืม
เนื้อหนังโครงสร้างมาดีครับนี่แหละครับคือสิ่งที่
ครับ
เกษตรกรเราควรจะมุ่งมองนะครับผมในการปรับเปลี่ยนพ่อพันธุ์เนาะ
อืม ครับ
จะให้ลูกออกมาเหนืออยู่55,000เองพี่น้องคู่แม่ลูก
ครับ ครับ
เอามาเบิ่งคู่ที่2 นะครับคู่ที่2อันนี้ก็
ครับ เป็น
ถือว่าเป็นใส่หน่อยลงมาอีกนะครับผมอันนี้คู่
งั วไทยบ้านอยากเตือนกล้องจักหน่อยตัวนี้
ที่2นะครับลูกตัวเมียนะครับผม
เป็นงัวไทย เออ
อันนี้ลูกตัวเมียนะครับ
เออ
แม่ลูกนะครับลูกตัวเมีย
ลูกงาม แต่ว่าแม่ก็มีหน้าด่างจักหน่อย
นี่ครับ ครับผม
นั่นละ
เอานะครับ
เดี๋ยวอยากเตือนจักหน่อย
<laughs> เอาในลูกสาวเพิ่นเนี่ยครับพี่น้องนะครับลูกตัวเมีย
มันเป็น แต่ว่าว่าเป็นดอก
นะครับคู่นี้ลูกที่ใดครับอยู่น้ำแม่นี่
ลูกสองกันครับเป็นเขาดอซื้อดอก
ลู กที่สองอยู่น้ำเมียเนาะ
ครับ
ลูกที่สอง แม่ทับอีกไหมครับ
ยังบ่มั่งครับลูกน้อยๆอยู่ 2เดือนกว่า
อ๋อลูกน้อยๆอยู่เนาะหลายไปเลยครับคู่ซ้ำนี่
33,000ครับ
30,000กับอีก 3,000ครับพี่น้องนะครับเบิ้ง
ครับ <laughs>
ลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้อง
สบายกระเป๋า
33,000ลูกตัวเมียนะครับผมลูก ตัวน้อยนะครับผม
มันก็บ่แพงดอก มันก็เตือนธรรมดา
33,000 เอาเดี๋ยวเบิ้งอีกคู่หนึ่งนะครับผม คู่ที่3อันนี้ก็แม่ลูกตัวเมียคือกันเนาะ
ครับนี
อันนี้ก็ลูกตัว่เมียคือกันครับพี่น้องนะครับลูกตัวที่ไหนล่ะครับนี่อยู่น้ำแม่นี่
ลูกแรกเลยครับลูกแรกนี่
อันนี้ลูกแรกครับพี่น้อง
อั นนี้สด
นะครับภาษาอีสานบ้านเฮางัวแบบนี้คืองัวพันธุ์หยังครับ
กับ งัวบรามันรุ่นน้อยรุ่นเก่านี่ล่ะงัวไทยน้อยเฮานี่ล่ะก็บ่ถือว่าน้อยดิ
เอาก็คือเป็น ไทยน้อยไทยบามันเนาะ
ถือว่ากายบรามันนี่ล่ะ
เอานะครับผมอันนี้ก็ส่วนสูง
บรามันเดิมๆ
ใส่นี่ก็อยู่ประมาณ125บวกเนาะ
แม่น25ไปหา 30
25 แม่ก็ที่ว่ามันเป็นสัตว์หรอบ่
คืออยู่
แม่อาจจะเป็นสัตว์หรอพี่น้องนะครับมีเมือกมีหยังออกนะครับ
มีเมียกน้ำออก
เมือกไหลนะครับเอาคู่นี้
คือ
แม่ลูกนะครับผม
มันสดดี
ลูกตัวเมียลูกประมาณจักเดือนละครับ
สิบ่3 เดือนกว่าอยู่บ่
ลูก3 เดือนกว่าๆอยู่ครับพี่น้อง ราคาเปิดคู่นี้หลายปานใดเนาะครับ
เอามันสดครับ45,000ครับ
40,000กับอีก 5,000ครับพี่น้องนะครับผม
มันน่าเลี้ยง
นี่ 45ยังต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้องลูกแรกเนาะครับเนาะ ลูกแรกสำหรับผู้สนใจกับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านหนองสิมตำบลโคกราม
เพื่อ
อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับสำหรับ
101 ก็บ่ถึงว่าไทยน้อยหรอกเป็นไทยกลางอยู่
ผู้ติดตามช่องลูกคนนี้เซซันก็นะครับถามกันมาหลายนะครับผมงัวนะครับหลายแสนหลายหมื่นนะครับผมงบบ่ถึง อันนี้ก็ถือว่ามาหานะครับใส่ที่หลายท่านบอกว่ากระเป๋าบ่ได้นักบ่ได้นะแต่ว่าอยากจะเลี้ยงงัว นะครับผมมีเงินบ่หลายก็ลองพิจารณาเบิ่งคอกนี่เพิ่น
ครับนี่แหละราคาสบายกระเป๋า
นะครับก็ถือว่า ของดีนะครับสบายกระเป๋าครับพี่น้อง
มา
45เดี๋ยวมาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับผมใส่ใหญ่ขึ้นมาจังน้อยนะครับตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย
เป็นลูกผสม นะครับหรือลูกกระทบ
หู
นะครับสายโค้งสร้างไงนะครับมีเลือด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮินดูบราซิล นะครับเคยมีลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ลูกสองลูกสามต่อไป
ลูก2เนาะ3นะครับจะเป็นตัวต่อไปเนาะครับเนาะ
แม่น
นะครับผม
แข้งขาดี
สูงหลายไปไหนครับประมาณ
160ครับ
เกือบ 160เนาะ
แมน
ตี50 55ประมาณนี้
ครับ
นะครับใส่พอได้ไปเนาะครับได้ทองบาทที่นี่ เอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งใบกันหน่อยนะครับผม CY122 ครับพี่น้องนะครับของ
ครับ
เป็นพอพันธุ์สาย มิเลียนนะครับผม 3X นะครับมิเลียนนะครับผม ผสมวันที่25พฤษภาคม65แล้วพี่น้อง
ครับเพิ่งผสม
เพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับมันแยกลูกไปครับ
เพิ่งผสมนะครับแม่แยกลูก
ครับ
นะครับขั้นติดทองนี่เป็นทองที่ไหนก่อนครับ
ท้องที่สามครับ
ทองที่3ฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่หลายไปไหนครับผม
เปิดไว้57ครับ
57,000 นะครับตัวนี้ประกันทองมาได้เด้อพี่น้องเพิ่งผสม
ครับ คือเข้าไปรุ่นเอาครับเขาขายตามนั้นแหละ
เอาไปรุ่นเอานะครับพี่น้องบ่มีตำหนิหม่องใดเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนินะครับ
ตอนนมมีติงหนึ่งเนาะเห็นมีติง
ซ้ำไปดีกว่านะครับเนาะ
ครับมีติง
นมมีตีหนึ่งในซ้ำไปดีกว่าพี่น้องเห็นอยู่
ครับ
นะครับผม สำหรับผู้สนใจ
ครับ
นะครับเบอร์ติดต่อโทรมาเบอร์ใดก่อนครับ
094
094
5436
5436
286ครับ
286นะครับ
ครับ
เบอร์ไลน์เบอร์นี้บ่
ครับเบอร์เดียวครับ
เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม
ครับ
Facebook มีบ่ครับ
เฟซบุ๊กอ่ะเดียวกัน
Facebook นะครับผม
ครับเบอร์นี่ซื้อเดียวเลยซื้อนี่เลยครับ
เอา ซื้อวางได้บ่ครับเฟซบุ๊ก
ซื้อสุภาพเลยครับภาษาไทยเลย
ภาษาไทยพิมพ์เพจมาเลยเนาะ
แม่นนั่นแหละ
สุภาพนะครับลองทักมาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับ
หรือ add ไลน์ทักทายเพิ่นมาได้นะครับมักใส่น้อยโทรมาก่อนได้ก่อนนะพี่น้อง3คู่ราคาก็ถือว่าเป็นราคาห้อง
ครับ ครับ
การขนส่งเราว่าส่งให้ทั่วอีสานนะครับผม
ครับ
เหนือใต้แล้วบ่ไปได้3จังหวัดภาคใต้แล้วว่านะครับสำหรับผู้สนใจอยากแนะนำเพิ่นไปเลี้ยง
ครับ
นะครับอันนี้ติดต่อนะครับผม เข้ามาแล้วอยากว่าเบิ่งตัวจริงกับมาชมได้บ้านโคกรามนะครับผมบ้าน
หนองสิม
หนองสิมตำบลโคกรามนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เปิดราคากลางทงกลางทางนะฝนตกฝนลงนะครับเป็นรถไถกำลังไถว่านเขาอยู่พี่น้องนะครับมาแบ่งนะเพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องหญ้าก็เริ่มหลายเนาะเขียวแล้วเนาะหญ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ฝนตกจ้างพี่ก็ตกทุกมื้อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องนะครับผมจากราชไปสำนีแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ